ทุกคนเบื่อไหมเวลาฝุ่นเกาะหุ่นกันพลาเท่ๆของคุณ รีวิวสั้นๆวันนี้ขอเสนอแปรงอเนกประสงค์จาก STEDI แปรงที่จะมาช่วยคุณปัดฝุ่นออกจากหุ่นกันพลาของคุณ แต่เดี๋ยวก่อนวันเลขเบิ้ลรอบนี้ 11 11 ทาง STEDI มีส่วนลดพิเศษสูงสุด 30% ด้วยนะครับ มาดูตัวแปรงกันนะครับผมด้ามจับเนี่ยก็ทำมาจากวัสดุที่ทนทานแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับ มีน้ำหนักในระดับหนึ่งนะฮะทำให้จับแปรงได้อย่างแบบว่าถนัดมือสุดๆ ไอตัวที่ล็อกขนแปรงเนี่ยก็ทำออกมาได้แข็งแรงแน่นหนาดีเลยนะครับ ส่วนตัวขนแปรงเองเนี่ยก็นุ่มซะจนอยากเอามาปัดแก้มแทนปัดฝุ่นเลย แปรงทั้งหมดมี 3 ขนาดนะครับ เริ่มจากตัวนี้นะฮะเป็นหัวกลมขนาดเล็กนะครับ เหมาะสำหรับปัดหุ่นที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่โตมากไปนะครับผมไซส์นี้ก็จะเป็นขนาดกลางนะครับ แต่ว่าหัวแปรงเนี่ยจะเป็นแบบแบนนะครับ เหมาะสำหรับงานที่จะต้องเอาไปปัดในช่องหรือว่าในซอกนะครับ ส่วนขนาดสุดท้ายนะครับ ขนาดใหญ่เบิ่มนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับชิ้นงานที่ชิ้นใหญ่ๆนั่นเองนะครับผม นอกจากจะปัดฝุ่นแล้ว ถ้าใครมีเศษพวกเกล็ดตัดชิ้นส่วนพลาสติกอยู่บนโต๊ะก็สามารถใช้แปรงปัดกวาดทำความสะอาดได้เลยนะครับ ในส่วนของเศษพลาสติกที่ติดอยู่ตรงขนแปรงก็สามารถเอามือปัดๆลูบทิ้งออกไปได้เลยนะครับผมทำความสะอาดได้ง่ายมากๆ ถ้าท่านใดสนใจแปรงอเนกประสงค์ STEDI นะครับผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วไปตำกันได้เลยนะครับ และอย่าลืม 11 11 วันเลขเบิ้ลลดสูงสุด 30% จากทาง STEDI ด้วยนะครับ